โอ้เมื่อกี้มัน fail ไปนี่หว่า
ไอ้นี่มันอัดไปกี่รอบแล้วเนี่ย
โอ้เสียงมันดังเกินต้องอัดใหม่ว่ะเพิ่งรู้ตัวว่าเสียเวลาเป็นครึ่งชั่วโมงรายการนี้เหมาะกับเด็กที่มีอายุสามปีขึ้นไป
อุ้ยสัตว์ เนื้อสาม
เหมาะอาจมีภาพเสียงที่เด็กควรรับชมนะครับ เบบี้ต้องรับชมนะครับ
ต้าอยู่ไหน
อยู่บ้านดิ ถามโง่ๆ
อยู่โรงเรียน
แม่ง
มึงดู
อ๋อไอ้ยเออ
นี่กูจะไม่
โอ้แม่ง
กูไม่เก็บของมึง
กูจะไม่กลับไปหาพวกมึงแล้ว
ยึดแม่ง แม่งแมปกูก็ไม่โหลดยึดสัตว์นี่
หน้ามึงเห็นกูไหม
กูไปบ้านกู
อย่ามาโดของนะเว้ยใครโดมึงตาย
ฆ่าสัตว์อยู่ กูฆ่าสัตว์อยู่
เฮ้ยมึงเห็นกูไหมอ่ะ
กูซอมบี้เล็กไอสัตว์
กูหนีก่อน
อือหือ ซอมบี้เล็กอือหืออือหืออือหือ
กูจัดให้
อือหือซอมบี้เล็ก
มึงไอ้เหี้ยตกสัตว์
ใครจะมากับกู
บอกใจฆ่าเพื่อนกู
บักซอมบี้เล็ก
เดี๋ยวกูขอไปฆ่ามันถือดาบ
หีแม่ไอ้บี้สกาเอ้ย
มึงฆ่าเพื่อนกู ไอ้เหี้ย ไอ้มึงฆ่าเพื่อนกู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 มึงตั้งใจ
มันไปมั่วสุม
อ๋อไอ้สัตว์กูมันมาแทนกูแล้ว
เขา เองเขาเจอซอมบี้ธรรมดาไม่ใช่ซอมบี้เล็ก
ไปแล้ว แต่กูเจอซอมบี้เล็กอ่ะ
โอ้ยเนื้อกูเนื้อกู
นี่แหละไอ้สัตว์กูจะตาย
เองเขาฆ่าซอมบี้แล้วเขาได้แครอทใครจะเอากู
เอ๊ะเมื่อกี้มีคนถ่ายรูปเรา
ไม่
ใคร
ไม่รู้เขาหันหน้าไปเขาเจ้าถ่ายรูปเลยเหรอ
ถ่ายรูปถ่ายก็ถ่ายไปดิ
เนาะ
ขอเลิก
อืม
ใครเอาไปฟ้องครูแล้วกูโดนตำรวจจับ
ขนาดนั้นดู ขอให้พ่อมันตายตลอดชาติ
เออว่ะก็มีคนเล่นกัน เพื่อนห้องเราเลยเชื่อนี่ไม่มีใครไปไกลอย่างนั้นหรอกที่ว่าจะรู้ว่าเราเล่นเกมหรือไอ้เชี่ยเมื่อกี้ ก็เป็นได้
มาตีกูเด้อ
มึงก็เข้ามา
ตีกูเด้อ
กูไม่ได้กูมาล่าสัตว์เฉยๆอู้น้องหมูหน้าตากับหมา
กูถามหน่อยว่า ว่าพวกมึงอยู่ไหนไหน
กูอยู่กูอยู่นอกรั้วกับบักดงนี่
ใครถามถาม
กูบอกกูอยากบอกอ่ะมึงเสือกทำไม
บอก
กูเห็นแล้ว กูเปิดรั้วออกให้
เฮ้ยพวกเอง
กูเจอของกูแล้ว
ทำไมเขาจะเข้าไม่ได้
เดี๋ยวแม่แมวกูไม่โหลด
กูใช้พี่เอ็กขูดยังเร็วกว่ามึง
มึงเลย
แป๊บนึงครับเกิดอาการผิดพลาดในการแมปไม่โหลด
กูขังบักพีไว้ดีกว่า กูขังบักพีดีกว่ามันกูหมั่นไส้มันคักเลย
มันไส้
ค่ะเอาแม่งอย่างเนี้ย
เมียว
นะครับก็เกิดการที่เพื่อนมาถ่ายรูปนะครับ
พี่อามาเขาจะขูด
หรือพี่นั่นเอง
มาตีกูนี่ ตีมาตีมาตีมาตีเป็นอยากกวนตีน
ตอนนี้เราก็จะมาหา
ต้ามอยู่ไหน
อยู่นี่เว้ย ตอนนี้กำลังมาตามล่าหาคุณโด
เขาเพิ่งอัดไปแค่สองคลิปเองอัดไปประมาณแปดร้อยล้านคลิปแล้วนะ
พีทมาฆ่าเขาดิ
หรือครับ
กูไม่เล่นกับมึงแล้ว
เอาละ
อยู่ไหนวะบักพีอยู่ไหนวะ
กูอยู่ตรงนี้
กูจะฆ่ามันจะ
ไหน
กูจะออกนอกรั้วผจญภัยนะ
เขาจะตบเอาหนีแม่งหนีแม่ง
คำกินลำกิน ไอสัตว์คำหยาบ
คำหยาบคำหยาบขออภัยเดี๋ยวนี้
ของใครวะ บักพีมึงมาเอาของ อู้ซอมบี้เล็ก
กว่าจะขอโทษไม่งั้นกูจะฆ่า
ซอมบี้เล็ก what the hell what the hell
เร็ว เองสเกลสองตัว เองสเกลสองตัวอีกไอพีทพีท
ไม่ได้ละโอ้ซอมบี้เล็ก
อยู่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 ไหนไหนไหน
ผมมีร้องไห้แป๊บเลย
ในในในโรงเรียนในโรงเรียนในโรงเรียน
ไอ้เหี้ยไปไปกูไป
สเกลสเกลสเกล สเกลสเกล
ขยับบ้านท้ายกันหน่อยนะพวก
กัน
แป๊บนึงไปเก็บของก่อน
ขอบคุณที่ฆ่า
โดงปิดมอนหน่อย ซอมบี้เล็กมันอยู่แถวนั้นจะฆ่าข้าพเจ้าอีกรอบ
ขอกินแครอทก่อน
พวกมึงเห็นกูไม่มีตัวตนเร็ว
พวกกูไม่รู้จักว่ามาน้อย
มาเด้อ
เดี๋ยวกูได้ยินเสียงกูได้ยินเสียง
เสียงแม่ แม
รู้สึกว่าซอมบี้
่ ไหนวะ
พวกเดินทางดีกว่า
หันมาอีกทีแม่งซอมบี้ต่อยกันหมด
อ๋อซอมบี้เล็กสับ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 
ตายเลยกูวัดเดอ
นี่เด็กกูนี่แหละไม่โดนซอมบี้
ซอมบี้เล็ก
ยังมายืนทักได้แม่มึงอือหือ
เล็กต่อย
ซอมบี้เล็กมา
ไอ้นี่
อ้า
มึงอะไรมาช่วยกูหน่อยไอ้ซอมบี้เล็กกำลังสอยดาวกูอยู่เนี่ย
มันกำลังจะสองมือ
เฮ้ยมึงอยู่ไหนใครฆ่าเพื่อนกู
มึงเป็นอะไรมึงไปก่อนอะไร
มึงฆ่าเพื่อนกู
อย่าอย่าเพิ่งเข้าไปในโรงเรียนของเขาอยู่ในนั้น
บักพี่โกรธแล้วชิบหายแล้วมึง
กูไม่ไปเอาหรอกมึงฆ่าเพื่อนกู ไอ้เหี้ยของใครเนี่ย
ของเขา
ไปเอาวิ่งไปเอาดิ
ลาก่อน
กูไม่ได้เก็บ
ไม่ไม่โหลดว่ะ
กูขอแค่ถาม
พี่ต้องเอาของแม่
ไอ้เหี้ยแม่งนี่แม่
มันก็เกิดการแบบไม่โหลดตลอดอ่ะ
ตาย อ้าว
ก็ขออภัยนะครับสำหรับการผิดพลาดครั้งนี้
สัตว์
ไปครับ
พี่ทำไมลาก่อนไปไหนวะ
เขาเดินเขาเดินตรงมาจากโรงเรียนเลยไอ้เห็นประตูที่เขาขุดไว้ไหมเขาเดินตรงมา
กูเห็นมึงขุดเล่น
กูไม่ได้ขุดเล่นกลัวจริง
แม่งซอมบี้เล็ก
ทิ้งมันไป
ซอมบี้
ปล่อยมันไป ปล่อยมันไปตายบ้าน
บักไหนนี่ พี่มึงมายืนทำแม่งอะไรอยู่ตรงนี้
ปล่อยมันไป
ผีแม่งผีแม่งผีแม่ง
ปล่อยมันไป
เอ้า
พวกเจ้านี่ถูกซอมบี้
ปากกาพี่เล็กมันตุ่มเลย
มึงห้ามเอาของกูใครทั้งสิ้น
ก็ปิดโหมดดิอย่าซัว
ถ้าปิดหมดแล้วกู
มันไม่
ห้ามเอาของกู
จะได้เนื้อหมูจากไหน ตีเลย
จากแม่มึงปะ
ตีเลยตีเลย
ถาม
กูไม่
ตีเลย
โง่
ได้ดู
ออกเดินทางต่อ
ผีแม่งนี่แม่ฆ่ากู โอ้
ซอมบี้เลย
มึงปิดรอดวง
ถ้าปีแล้วมันจะไม่มีวัวกินดิ
เอาแล้วมึงว่ากูเหลือชีวิตเท่าไหร่
แม่ ของกูก็จะหายแล้วนี่
กูซอมบี้เล็กแม่งขี้โกงว่ะ ไฟแม่งก็เผา
ใครจะเอาเนื้อบ้างเขาจะเอาไปกราบให้แล้วเขาจะหนีจากพวกเอง
เอาวนมาทางเดิมว่ะโอ้บัดเดอร์ฮิล
นี่นะของกูอยู่สอง
ถือดาบไว้ตลอด
เอามึงแม่ง
มันเล่นยากตรงลูกสองนี่แหละครับผมไม่ชินนะฮะ
ฆ่าแม่ง
เสียงใครว่าเกมดังชิบหาย
แม่ง กูไม่อยู่กับพวกมึงแล้วนะ
ไปโลด
บักพีครับ บักพีโตของกู
หนีจาก หนีจาก
ขอโทษกูเอาดาบคืน มึงเอา
ฆ่าซอมบี้เล็กให้กูหน่อย
หนีจาก ความเที่ยว ความอ้างว้างของพวกมึง
เดี๋ยวกูฆ่าให้ ดาบมึงจะห้างแล้ว
ดัดจะห้างแล้ว
กูหมดความอดทนแล้วเนี่ย
เขาก็หมดความอดทนกับซอมบี้เล็ก
กูหนีเลย
กูหมดความอดทน
พี่
ทำไมเราไม่ขุดหลุมเล็กๆอ่ะ
พี่มึงไปนั่งทำเหี้ยอะไรอยู่นู่น
กูหมดความอดทนกับการแดกเบียร์แล้ว
มึงอย่าเดินเข้าไปแม่ไม้กู
มึงมันโรคประสาทหรือเปล่า
เออมาเอา
อือหือมึงนี่พูดซะดัง
บักโดง
ดังลั่นเชียว
เออไอ้เหี้ย
เอาไม้กูมา
พีทพี่รอกูก่อนขอเนื้อหน่อยขอเนื้อหน่อย เออครับพี่เทเบิลด้วย
ดาบ
เองเขาต้องการในนี้เขาจะไปสร้างบ้านตัวเอง
ครบไหม
ตัวไม่มีพวกเองแล้วทีนี้
ไม้เพื่อน
แดกเนื้ออย่างอร่อยอร่อย
ใครจะตามเข้ามาก็ตามเข้ามาใคร
พี่อยู่ไหนล่ะถ้ามึงว่าจะให้กูตามเนี่ย
ต้นไม้ด้วย
พวกมึงจะมาสร้างบ้านกับกูตี
แม่ มึงสิ เอ้ามึงดูตรง
เออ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 เอาไปเถอะเอาไปเถอะ
ใครจะสร้างบ้านกับกูบอกกูจะช่วย
กูรู้แล้วมันอยู่ไหน
พี่ไอพีขอหน่อยขอเนื้อหน่อย
ใครนะ
ของกูมีเนื้ออยู่เด้
คุณนี่จะตายอยู่
เอ้า
นี่เนื้อกู
แล้ว
กูรู้ว่ามึงไปทางไหนหรอก
เขาสร้างบ้านก่อนเนอะ
เรื่องนี้เนื้อกู
มึงจะออกมามาจากไหน
กูมีไม้แล้วมึงก็ไปขุดดิ
ขอเนื้อหน่อยพี่
มึงมีอาหารไหมขอหน่อยดิ
อะไรนะใครจะ
ขอเนื้อ
เออได้รับเลย
นี่
รับไปเขามีบุญ
หนึ่ง ขอบคุณ เอาแม่ง
เขาจะสร้างก่อนเนอะเขาจะสร้างก่อน
แล้วพวกมึงอยู่ไหนกันเนี่ย
ไอ้โดงเอ็งเห็นหลุมไหมนั่นแหละเข้ามาดู เราจะมาเริ่มการสร้างบ้าน
ตอนนี้เขาจะไปฆ่าหมูกินก่อน หิวมากครับตอนนี้ครับ
โด่งแล้วเอาเนื้อมาให้กูให้
ประกันได้เลยซอมบี้น้อยไม่เห็นพวกเรา
กูวิ่งด้วยความเร็วสูง
เองแย่แล้ว
อะไร
มันกำลังจะมืด
เข้ามาเร็วเข้ามาในบ้านเร็ว เข้ามาเลย
ในบ้านมึงล่ะ
อยู่ในหลุมอ่ะใกล้ๆหลุมอ่ะตรงนั้นน่ะตามบักโดงไปเลย
เจอแล้วกูเจอแล้ว
ลงมาเร็ว
ไอ้ดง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 
ลงมาเร็ว
พูดใหญ่ๆเด้อ
แม้มันจะไม่ค่อยรู้แต่พวกเองก็อยู่ได้ใช่ไหมเท่านี้นี่
ใช่
ได้แล้วจะไปขยายให้
มาเร็วลงมาเร็ว
อ๋อเอ็งเก็บจากตรงนั้น
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเรามาขุดช่วยกันเร็ว
ปิดปิดปิดรีบรีบอุดรีบอุด
เฮ้ยรอปากกาเอ้ย
บักก้า
โทษทีนะพีทขอโทษนะ
เอานี่แม่ง
อุดยังอุดยังอุดยัง
อุดแล้วเอ้ย
ไอ้สัส
อุดออกก่อน อุด
บ้านมันโคตรรู้อะมึงโคตรถึงโคตรเลย
อุดเลยไหมเนี่ย
อุดแล้วเรามาขุดแล้วพรุ่งนี้เราจะไปเอาบล็อกบล็อกเรืองแสงอ่ะ
ไม่เราต้องทำเป็นบันไดไหม
อ้าวสัตว์ขอโทษ
ทำเป็นยังไงอ่ะประตูไม้ไหมทำเป็นอะไรอ่ะบันไดอ่ะ
ถ้าเป็นบันไดใช่ไหม
เออแล้วมันก็จะเป็นที่ปิดไหม คิดภาพ
กวนพวกมึงยืนนิ่งกันมาหลายชั่วโมงแล้วเนี่ยกูขุดดินมาอย่างเดียวแม่งก็ไม่ได้ดินโอ้ยสัตว์
เซิร์ฟเขาค้างว่ะ
กูก็ค้าง
กูไม่ค่ะ
เมื่อกี้ไม่มีใครขยับเลย
กูไม่ค้างว่ะกูเดินได้ว่ะ
ใช่
เดินได้แต่ว่าทุบดินมันไม่มีบล็อกให้ใช่ไหม
อ๋อ
ของพวกมึงค้างทำไม
ใครทุบบล็อกเรื่องเสียงวะ
กูไม่ได้ทุบ
กูไม่ได้ทุบ
กูอยากตีแบบนั้นครับ
กูไม่ได้ทุบ
พีท
สวัสดีครับพบกับผม
โอ้ย
กูไม่รู้ กลับมากับไม้ตาย
แม่ง
โอ้ยสัตว์
ทำบล็อกเรื่องเสียงซอมบี้จะเกิด
อาจมาก็เกือบกี่นาทีแล้วเนี่ย
ไหนล่ะ
เก้านาที
โอเคไหมซอมบี้จะเกิดกูไม่ห่วงอะไรเลย
ไอสัตว์พวกมึงแม่งแมปก็ไม่โหลดโอ้ยสัตว์อย่างนี้ก็รู้เลยอ่ะ
ดวงเราต้องเปิดแล้ว แม่งบางทีทำของเสียหาย
โทษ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 เพื่อน
ของเสียหายเรื่องของมึงเรื่องของกู แม่งเขาไม่ได้แน่นอน
เองเราต้องขึ้นไปข้างบนเราดิเราต้องไปเอาเสบียงมา
ออกเถอะโดงค้าง
ออกเหรอ
เขาบอกโด่งค้างให้เดี๋ยววันนี้